สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมมา ดูการ ทำงานแบบ บ้านๆนะครับ ชีวิตของ ชาวบ้านนะครับ ที่ มีสระ น้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ปล่อยให้มันเป็นสระน้ำธรรมชาติ แล้วก็เอาปลามาปล่อยให้มัน กินตามธรรมชาตินะครับ ให้อาหารเป็นบางช่วงบางเวลานะครับ แต่บังเอิญปีนี้มันน้ำน้ำมันแห้งนะครับ น้ำมันแห้งลงไป เหลือประมาณสักครึ่งขานะครับ เสร็จแล้วก็ มันจะมีผักบุ้งที่ผมนำมามานำมาไว้ข้างๆสระตรงนี้นะครับ เมื่อยามน้ำนองในน้ำ ผักบุ้งมันก็จะไม่ค่อยไปนะครับแต่พอน้ำแห้งปุ๊บนับผักบุ้งมัน โอ้มัน โตเร็วครับมันคือมันตะไปตาม น้ำที่มันตื้นๆเนี่ยตื้นเขินเนี่ยมันก็ โตเร็วไปถึง เต็มหมดนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันคงจะไม่ยากจะเอาออกแต่วันนี้มัน มันก็ไม่ยากหรอก แต่ เราหากินไม่ได้นะครับ จะเอาแหลงก็ลงไม่ได้จะเอาเบ็ดลงก็ เนื้อที่มันเต็มไปหมดผักบุ้งนะครับวันนี้ผมจะ เอาผักบุ้งออกนะครับติดตามชมนะครับ ครับ หลังจากที่เรา ได้นำเอาผักบุ้งออกนะครับก็ใช้เวลา ประมาณสองชั่วโมงนะครับ มีทำคนเดียวนะครับ ก็ตัดภาพไปนะครับช่วงที่ทำนี่ก็ไม่ได้ถ่ายทำ นะช่วงที่เอาดึงออก ปาด ทำในช่วงแรกๆนะครับอันนี้ก็คือผลงานในวันนี้นะครับ ก็ เป็นวิถีชีวิตของ คนที่ อยู่ แบบ พอเพียงนะครับ พอเพียง เพราะว่า ช่วงนี้พักงาน ยาว ตั้งแต่กันยาปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็ทำคลิปลง YouTube ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็ท่านผู้ชมที่ เป็นชาว YouTube ก็ ช่วยกันดูคลิป ช่วยกันคอมเมนต์ นะครับก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะ เอา ไว้ตกเบ็ด ตกทอดแห นะ เพื่อ หากิน ไปวันๆนะครับ วันหนึ่งก็ถ้าหา ปลาได้หลายตัว เราก็ พักช่วงนะครับ พักช่วง แต่วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่า เอา ผักบุ้งออกนะครับเอาผักบุ้งออก ปลามันก็ไม่ไม่สามารถจะกิน เบ็ดกินอะไรเราได้เพราะว่ามันกลัวนะครับแต่ถ้าเอาแหลง หรือ เน็ตตะข่าย ลุงก็คงได้นะครับแต่เราก็ยังยังไม่ทำนะครับวันนี้ ก็ นำเสนอผลงานไว้แค่นี้นะครับ ได้งานเยอะเหมือนกันนะครับ